โอ้หวัดดีหวัดดีนะหวัดดีเอ้ยเพื่อนดูแลเอ้ย ตกใจแต่เราไม่ตกใจเพราะเราเป็นหัวหน้า อืมเออ เจนเดอร์ปกป้องไงนี่จะมาจัดการอ่ะเออยิงขึ้นไปบนดาวอังคารโอ้ดีจังเลยนะมีเจนเดอร์มาปกป้องเนี่ยพวกเราเออไม่งั้นเราแย่แน่ เอ้ย มันไม่ได้การแล้ว รู้ไหมเนี่ยช่วงนี้เนี่ย เจ้า brainrot เนี่ยมันมาเยอะเข้าใจไหม ลองรีบสร้างฐานทัพดีๆนี่ดูดูแผนการเราจะเอานี่ไปหวดปุ๊บนี่พวกเราก็จะอยู่ในเขตแดนเข้าใจยังเนี่ยฟังนะรับทราบ ทราบครับณป่าแห่งหนึ่งณที่ลึกลับ เฮียลายตุงตุงตุงซาหัว <gasps> ตุงซา ซะ ซะ ซา เอาล่ะติดตามต่อต่อไปแล้วกันไปเจอกันอีกทีนะวันที่ยี่สิบห้ากำลังคุยลิขสิทธิ์อยู่ <laughs> ผม spoil เลยเนี่ยแน่นอนผมว่าคุยลิขสิทธิ์อยู่แน่นอนเอาล่ะพวกเขาอาจจะกลับมานะเอาล่ะให้ฉัน run มาอีกรอบไหม cutscene นะมามาอีกรอบก็ได้มาเดี๋ยวภาคใหม่ <laughs> ภาคใหม่เอาพังแล้วจริงนะเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยโลบูด บูดจริงเอามาอีกรอบอ่ะ เงอเออเออพวกนายเออไปนายระวังนะซอมบี้บุก โอ้ซอมบี้บุกแต่ไม่ต้องห่วงเจนเดอร์น่าจะมาเงอภาครอบสองแล้ววิ่งแล้วเหนื่อยเนี่ย อ้าวบินมารอบสองโอ้ยเสียค่าน้ำมันอีกกระสุนก็เสียไปสองนัดอะไรพวกผลไม้หยุดอยู่นี้เดี๋ยวนี้ด่วนเลยรู้ไหมว่ามันเสียตังค์เนี่ย เอาล่ะฉากเดิมๆภาพเดิมๆเบื่อแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่พวกแกรู้ไหมเนี่ยรู้ครับรู้แล้วสองรอบแล้วรู้ใช่ไหมรู้ครับ <laughs> รู้แล้วเออ โอ้โหนี่รู้ไหมไม้นี่ผมแกะสลักมาตั้งนานนี่พี่ทำงี้เลยอ่าพี่ขอโทษด้วยกันพี่ขอโทษอืมตุงตุง ตุงซาฮูหรือตุงซาฮูหรือเอาตุงจะกลับมาไหมน้องเบา ปล่อยผมออกไปผมโดนข้างมาสองรอบแล้วน้องโอ้ย ติดตามต่อต่อไป อย่ามีรอบสายก็พอ วันที่ยี่สิบห้านี้เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เนี่ย Steal Brainrot นะครับไม่ใช่อ่า Plants vs Brainrot เนี่ยตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับซึ่งอีเวนต์เนี่ยน่าจะมาช่วงตีหนึ่งนะทุกคนก่อนอัปเดตหนึ่งชั่วโมงอัปเดตตีสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับช่วงอัปเดตนะครับก่อนอัปเดตจะมีอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็อัปเดตเสร็จเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะครับโอเคอีกหนึ่งชั่วโมงอัปเดตไปดูสิว่าก่อนอัปเดตเนี่ยจะเป็นยังไงโอ้เดี๋ยวนะมันมีเลเวลขึ้นมาเหรอ โอ้โหเพิ่งเห็นมาปุ๊บก็ เพิ่งเห็นเลยเนี่ยโอ้โห นี่คือเลเวลสี่มีเจ้าตัวเลเวลสี่เรียบร้อย นี่คือ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ สามหมื่นเลยเหรอ damage โอ้โห หนึ่งจุดสี่ นะ อันนี้ หนึ่งจุดสอง damage ไม่ทุกคนโห ห่างกันเยอะมากเดี๋ยวขอดู damage ตัวนี้อ่ะตัวใหญ่ๆหน่อยอันนี้ สองจุดหนึ่ง ทุกคน สองจุดหนึ่ง เนี่ยดู หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็รู้สึกการวางนี่คือดูทุกคนนะแถวนึงเนี่ยวางซ้ำกันไม่ได้แล้วอ๋อ <laughs> วางซ้ำกันไม่ได้แล้วนี่ครับวางได้แค่ตัวเดียวเนี่ยเวลหนึ่งหมื่นแปดพัน ทั้งๆที่ตัวใหญ่กว่า โอ้โห หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมตัวนี้ เนี่ยห่างกันแบบ โอ้น้ำหนักนี่แค่หนึ่ง หนึ่งจุดสี่อันนี้ สองจุดหนึ่งอ่ะทุกคนโทษทีนะ <laughs> มันจะตีสองแล้วเบอร์เบอร์หน่อยนี่ สองจุดหนึ่ง นะห่างกันครึ่งต่อครึ่งอ้าว now is my uh, kinda admin abuse time นะครับเจ็ดโมงเช้า for me เอาตอนนี้มันสำหรับฉันเนี่ยมันเจ็ดโมงเช้านะแต่สำหรับผมมันตีสองพี่ <laughs> นี่ตีหนึ่งจะตีสองแล้วเนี่ยง่วงนะพูดวนไปวนมาโอ้ก็คือโอ้โหโอ้โห <laughs> ยิ่งเลเวลเยอะ damage ยิ่งแรง ในอนาคตทุกคนผมว่า พี วี พี เนี่ยมาแน่นอนทุกคนโอ้โห พี วี พี แบบให้คน วี เอส กับคนอ่ะอ่าเจนเดลเคยพูดเอาไว้ แสดงว่าเจ้าพวกการ์ดนะครับการ์ดเพิ่ม damage เนี่ยสำคัญนะฮะนี่การ์ดนี้ตันและแล้วก็การ์ดนี้ยังไม่ตันนะเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับแล้วก็ lucky นี้ไม่ค่อยสำคัญนะสามอันนี้ไม่ค่อยสำคัญนะครับ อ๋อเหรอเอาล่ะ lucky time luck time อ่าโอเคมาเลยโอเค แล้วบอสของผมก็ยังเป็นบอสเจ้าตัวนี้เหรอมันคือบอสตัวอะไรเนี่ยอ่าเพิ่ม lucky มาคูณสิบเจ็ด I have a cool uh little surprise for this update เอาล่ะฉันมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยแรแรด้วย <laughs> ต้องแรรินด้วยเจนเดลไหนมาสิว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ในอัปเดตนี้ Little Surprise อ่ะ และเลเวลนี้ก็จะเพิ่มได้เฉพาะตอนที่อ่าอ่าเจ้าตัวพวกนี้ออกมาเยอะๆใช่ไหมอ่ะซัดมาสิ แล้วก็ซัดเจ้า speed ด้วยนะทุกคน speed speed สักหน่อยนี่ทำให้เจ้า Steal Brainrot เอ้ยไม่ใช่โอ้ยเบลอแล้วตีสองทำให้เจ้า Brainrot วิ่งเร็วขึ้นนะครับอ่า The in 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 invasion แล้วก็ story mode เนี่ยอ่า I elite hope of this โอ้เดี๋ยวผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้อะไรนะ แล้วก็ตั้งแต่นะครับ Size some people are โอ พี ตั้งแต่ใครที่ โอ พี เนี่ยแต่ว่าเด็กเอ่อ week ต่อไปเนี่ยเวนเมื่อเมื่อเรา add โอ้โหอ่านไม่ทันอีกแล้ว ขอโทษ <laughs> เอาละ ฉันเห็นบางคนเนี่ยบอกว่าให้ฉันเนี่ยหยุดพูดมากแล้วก็ spawn หกเจ็ดฉันควรทำไหมทำมาเลยครับพี่ ตอนนี้สวนผมเก่งมาก แป๊บนึงผมกลับย้อนกลับไปดูที่พี่แกพูดก่อนมันสำคัญนะทุกคนนะ โอ้ spawn หกเจ็ดธรรมดาเลือดเท่าไหร่ หนึ่งโหหนึ่งล้านนี่ชิวๆนะทุกคนนะ ใน week นี้มันจะง่ายขึ้นเล็กน้อยอ้าวเฮ้ย สู้ไม่ได้อะหนึ่งล้านเอาไม่เป็นไร <laughs> ช่างมันหกเจ็ดไม่ได้เก่งมากนะครับทุกคนหกเจ็ดผมยังมีแบบนะผมขายทิ้งไปเรียบร้อย <laughs> ถ้าไม่ใช่ตัวแบบกับหัวกับหางแบบนี้นะ ทุกคนไม่เก่งนะครับอ๋อหนึ่งจุดเจ็ดล้านเลยดีกว่าเอออย่างโหด week นี้เนี่ยมันจะง่ายขึ้นเล็กน้อยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็ตั้งแต่ที่ใครที่ โอ พี นะครับ แต่ว่า next week เนี่ย when we add the next stage เนี่ย ใครก็ตามที่คิดว่าตัวเอง โอ พี เนี่ย เอาล่ะ next week เนี่ยมันจะยากขึ้นนะอ่า next week ที่แบบ story stage เนี่ยจะยากนะครับ มี story ด้วยนะ มี stage แบบเล่นเป็นด่านนะครับ นี่มันเป็นแค่ หกเจ็ด ธรรมดาเท่านั้นเออโอเค โอ้โห อุ้ย frozen มา frozen มา แต่ว่าผมไม่มีพืชจะปลูกนี่แน่ไม่เป็นไร ไม่ปลูกครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะครับ เอาน้ำแข็งมาด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะได้เจอแบบกับหัวกับหางได้เก็บหน่อย โอ้ damage damage อะกิน damage ด้วยอ่ะเผื่อเผื่อเผื่อพลังสวนผมยังไม่พอใจนะทุกทุกคนนะ ตอนนี้ <laughs> วิละสองแสนห้าทุกคน แถวผมนะครับสองหมื่นอ่านี่ไงเจ้าตัวธรรมดา เมื่อกี้หกเจ็ดอ่าทำเงินสองหมื่นตัวที่อ่อนต่อที่สุดตอนนี้คือสี่หมื่นโอ้โหแบบ ruby ด้วยนะ โอ้สู้ไม่ได้แล้วเจ้าหกเจ็ดนะครับ บอสเราก็คือตัวอะไรครับ ตอนนี้สามหัว ออกมา ชน ไหวไหมโอ้ยากจัดทุกคนยิ่งเพิ่มความเร็วของ brainrot ผมเพิ่มความเร็วไปเนี่ยโอ้โห เกือบไม่รอดนะทุกคนนะ เกือบไม่รอดนะครับ โอเค แต่ว่าผมเพิ่ม damage มานะครับ ตัวละโอ้โหแถวละสองแสนอะไหวอยู่นะ การ์ดก็ไปตันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าขาดอีกการ์ดหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปิดกันอัปเดตหน้านะทุกคนนะอ๋อแล้วก็ลงข้างล่างไม่ได้เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะ อะไรเจนเดอร์บอกว่าอะไรเมื่อกี้ upside down เลยนะหกเจ็ด upside down อีกตัวปะล่ะ <laughs> เนี่ยผมมีอยู่สองตัวเก่งสุดในเซิร์ฟเลยเนี่ย เรียกว่าในสวนสินะ เนี่ยห้าแสนต่อวิเลยครับ A few cool new feature this week โอเค มีฟีเจอร์ใหม่ๆนะ Like uh the admin sheet ฮะ <laughs> กล่องแอดมินอ่ะ but that อ่าเซอร์ไพรส์แต่ว่านั่นมันเป็นเซอร์ไพรส์นะ โอ้โห แล้วพี่ก็บอกมาให้ผมอยากรู้ซะด้วยไง โอ้มีห้าแสนตัวด้วยนะ แต่ว่าคนซื้อไปแค่ไม่ถึงพัน <laughs> ไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำพี่แกถ้าพี่แกขายหมดเนี่ยเนี่ยได้สักแปดร้อยล้าน Robux มั้งอันนี้นะครับ โอ้โห พี่แกรวยอ่ะ ทุกคนถ้าขายตรงนี้หมดเนี่ยอ่ะผมไม่ซื้อแล้วกันนะ เพราะตัวอื่นน่าจะพอๆกันอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยตัวยักษ์เนี่ยพอๆกันนะ เอ ไอ Gendel ฮะ uh, did you hear the new นะครับ I have clone myself อะล่ะ ถ้าสมมุติคุณได้ยินอะไรใหม่ๆเนี่ย ฉัน clone myself เองนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ฉันคือ เอ ไอ วัด <laughs> Gendel กลายเป็น เอ ไอ ไปแล้วเหรอบางคนเอ่อติดขัดนะครับสำหรับ เอ ไอ โค้ดของฉัน It make me spawn โอ พี Brainrot ฮะ เอ ไอ Gendel จะ spawn Brainrot มั่วครับทุกคน โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาหกเจ็ดมาร้อยตัวด่วนร้อยตัวร้อยตัว Yo guys uh, have no idea what we are going leak โอเค ฉันไม่มีไอเดียเลยนะ ฉันจะ spoil อะไรออกมาดีอ่ะอ่ามาอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ของฉันเนี่ย มันไม่ได้ run อยู่นะคีครับ run ได้เลยเหรอ โอ้โหให้ใครคีครับ คนดัง Roblox เนี่ยครับ มาเลยอะเฮ้ย มาจริงเอามาเป็นประตูนะ <laughs> หวัดดีนกเขาแมว ผมโดนน้ำไม่ได้นะทุกคนนะเนี่ยนะครับโดนแต่ว่าไปตรง Easter egg ได้อยู่ เออฉันควรจะให้คลิกเนี่ย stock my carrot อ่า Mister Carrot ไหมเอามาเลยครับ Mister Carrot โอเค back to normal programming นะ โปรแกรมโปรแกรมปกติแล้วกลับมาปกติ เย้สต็อกแครอทแล้วครับ เฮ้ย มีคนให้หกเจ็ด upside down มา โหเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวนะ ผมได้หกเจ็ดมาเพิ่มทุกคนตอนไหนไม่รู้ upside down เนี่ยทุกคนดู มาสี่ตัวแล้วแจกสองเพื่อนให้มาอีกหนึ่งเมื่อกี้มาหนึ่งตัวครับแบบเงียบๆโอ้ดีนะส่วนเราสู้ได้ครับเบนกิโลโอ้ยนี่ตัวตัวใหม่นี่ทุกคนเนี่ยตัวอะไรไม่รู้เฮ้ยไดโนเสาร์ตัวใหม่เหมือนกันเอ้ยผมก็มีแล้วทุกคนดู <laughs> เป็นฉลามแล้วเอ้ยเป็นไดโนเสาร์แล้วตอนนี้แต่ตัวจริงคือฉลามเอออะไรเนี่ยไดโนเสาร์ฉลามมีกระดองที่เกือบแตกโอเคไม่พูดมากแล้วเอาละโอลี่ โอ พี spawn spawn ของเทียบๆออกมาซะอะไรอย่างงี้นะ อุ้ย โอ้โห สี่ร้อย บี ทุกคน สี่ร้อย บี ใครจะไหวล่ะ เฮ้ยทุกคนใครจะไหวอะ ทุกคนใครจะไหว โอ้โห ไม่มีใครไหวครับวันนี้ ไม่มีใครไหวครับต้อง Robux ครับ Robux เท่านั้น only เลย only Roblox Robux เท่านั้นเลย อันนี้ปล่อยข้ามไม่ได้ด้วย อันนี้ปล่อยข้ามไม่ได้ด้วยครับ Robux ไป ตุ้มนี่กินเรียบ ห้าแสนต่อวิสี่แสนต่อวิโอ้โหต้อง Robux เท่านั้นโอ้โหเลือดออกมากี่ล้านนะเมื่อกี้อ่าไม่ใช่สิมันไม่ใช่ล้านแล้วเมื่อกี้พันล้านหมื่นล้านแสนล้านสามร้อย สามแสนล้านโอ้โห เลือดสามแสนล้าน โอ้น่าจะมืดว่าอยู่ว่าทำไมสู้ไม่ได้ไม่มีใครไหวหรอกน้อง น้องบอกว่าตีไม่ไหว ไม่จริงเลยครับไม่มีใครไหวหรอกใครจะไหวล่ะอ่าลองจินตนาการว่า Brainrot เกมเอ่อซื้อแบ็กเกม Brainrot เนี่ยซื้อตุงตุงตุงกลับมาโอ้โหเจนเดอร์จะซื้อเจ้าตุงตุงตุงอ่ะต้องซื้อลิขสิทธิ์กลับมานะครับน่าจะแพงแบบหลักหลักหลายล้านอ่ะ นี่ส่วนผมนะครับตอนนี้ Ascendant มาเรียบร้อยนะครับเพิ่ม damage มาเป็น อ่าสวนหกแสนครับโอ้โห damage ล้านกว่าทุกคนอ่าผมผมขอเพิ่ม potion บีครับ potion ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนครับ damage ไม่บอกบอกไม่ได้เลยเนี่ยว่าเพื่อน damage เท่าไหร่แต่ว่า <laughs> เราเนี่ย damage ดูโอ้โห หลักล้านเลยนะครับทุกคนหลักล้านเลยนะครับโอ้โห damage ต่อสวนหลักล้านแล้วนะเอาล่ะสามสิบนาทีสุดท้ายอ่าฉันรอไม่ไหวเลยนะที่จะเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์อะไรพี่เอาล่ะฉันตอนนี้แก้ของงานอยู่นะแล้วก็ฉันจะรีกลับมานะครับสำหรับโปรแกรมให้มันปกตินะเอาล่ะฉันเกือบจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันหนึ่งในคำพูดแปลกๆหมายถึงเกือบจะทำเสร็จแล้วแล้วก็เอาละสต็อกเนี่ยกำลังจะกลับมาโอเคเฮ้ยอะไรอะสต็อกอะไรอะเมื่อกี้อะไรข้างบน I did it เฮ้ยแฮกเกอร์อะ <laughs> อะไรอะทำอะไรอะ มิสเตอร์แครอทขายแล้ว ฮะ เฮ้ยจริงว่ะ ทุกคนเขา hack อะไรสักอย่างครับเจนเดลว้าวเอาแล้วไงเจนเดลโดนเจนเดลเล่นแล้วอ่ามันมันเป็น my people language อะ <laughs> คืออะไรอะ I speak เอ ไอ ฮะเจนเดลเป็น เอ ไอ ไปแล้วอะไรเนี่ยโอ้พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องโอ้ไม่เข้าใจแล้วงงไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โอพีฮะอินบาว หกเจ็ดอินบาวเดี๋ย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 วหกเจ็ดอินบาวคืออะไรโอพีหกเจ็ดอินบาวเฮ้ย เฮ้ย มายัง โย่ สิบ คิว ไอ เดี๋ยว เดี๋ยว โหใครจะสู้เขาได้เนี่ยเดี๋ยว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 สิบ คิว ไอ เลยเหรอเลื่อนรถบ้างไหมเนี่ยโอ้โหใครจะสู้ได้เนี่ยไม่มีใครสู้ได้เฮ้ยเฮ้ย Robux ก็ยังไม่ไหวเลยนี่แป๊บนึงทุกคน Robux Robux มาเร็วจ่ายแล้วจ่ายแล้วเอาทุกคนจ่ายไม่ได้ ผมจ่ายไม่ได้ ผมจ่าย Robux ไม่ได้นี่ไง เอาแล้วผมจ่าย Robux ไม่ได้ <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยช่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 วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย เอาจ่ายได้แล้ว โอ้เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน โอ้โห เอาอีกแล้วอ๋อนี่ สี่จุดเก้า ล้าน สี่จุดเก้า ล้าน ใครจะตีตายเนี่ยโอเคดีนะส่วนผม Ascendant มาเรียบร้อยแล้วก็ buff damage มาคูณสองโอเคโอ้ยนี่ได้อยู่ แซดพี่พี่ฆ่าได้ไหมพี่ฆ่าได้ครับน้องพี่ฆ่าได้ อืมนี่ครับพี่ฆ่าได้นี่ตัวนี้ครับ <laughs> พี่ฆ่าได้สองตัวเลย <laughs> มีบอกมีคนบอกร้องไห้แล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องร้องน้องพี่ฆ่าได้โอ้ยแต่ว่าตัวนี้โอ้พอๆกันครับ <laughs> มีคนร้องโห Robux น้อง <laughs> Robux น้องไม่ต้องห่วงพี่สู้ไม่ได้หรอกโอเคครับ <laughs> เลือดตัวเมื่อกี้คือ หกเจ็ดตัวเมื่อกี้คือสิบล้านล้านล้านครับ นี่เลยสิบยกกำลังสิบแปดครับอืม น่าจะมืดอุ้ยเขาเปิดการ์ดแบบนี้เรามองเห็นเลยเหรอ โอ้โห โหน่าจะมืดเลย <laughs> มืดแทนเลยเนี่ยเจนเดลเอาละปีศาจละเจนเดลห้าทีสุดท้ายฉันจะประกาศนะครับประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งประกาศอะไรอ่ะเดี๋ยวตัวเล็กนี่ damage เกือบแสนเดี๋ยวโอ้โหตัวใหญ่ damage สามแสนดูเวลห้าแสนเจ็ดเวลหนึ่งตัวใหญ่กว่าแปดเจ็ดหมื่นเอง อะไรเนี่ยทำไมไม่ make sense เลยเนี่ยเวลเนี่ยสำคัญนะทุกคนนะเนี่ย เพิ่มมาปุ๊บนี่คือแบบ damage เยอะขึ้นเยอะมากนะครับเวลเนี่ย โอ้หวัดดีหวัดดีนะหวัดดีเอ้ยเพื่อนดูแลเอ้ย ตกใจแต่เราไม่ตกใจเพราะเราเป็นหัวหน้า อืมเออ เจนเดอร์ปกป้องไงนี่จะมาจัดการอ่ะเออยิงขึ้นไปบนดาวอังคารโอ้ดีจังเลยนะมีเจนเดอร์มาปกป้องเนี่ยพวกเราเออไม่งั้นเราแย่แน่ เฮ้ย มันไม่ได้การแล้ว รู้ไหมเนี่ยช่วงนี้เนี่ย เจ้า brainrot เนี่ยมันมาเยอะเข้าใจไหม ลองรีบสร้างฐานทัพดีๆนี่ดูดูแผนการเราจะเอานี่ไปหวดปุ๊บนี่พวกเราก็จะอยู่ในเขตแดนเข้าใจยังเนี่ยฟังนะรับทราบ ทราบครับ ณป่าแห่งหนึ่งณที่ลึกลับ เฮียลายตุงตุงตุงซาหัว <gasps> ตุงซา ซา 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 เอาล่ะติดตามต่อต่อไปแล้วกันไปเจอกันอีกทีนะวันที่ยี่สิบห้ากำลังคุยลิขสิทธิ์อยู่ <laughs> ผม spoil เลยเนี่ยแน่นอนผมว่าคุยลิขสิทธิ์อยู่แน่นอน <laughs> เรียกตุงตุงตุงซาหัวแพงนะเป็นล้านนะผมแต่ผมว่าเจนเดลนะ คุณเชื่อไหมแค่เขาขายเนี่ยเนี่ยเขาขายนี่หมดอ่ะเขาได้แปดร้อยล้าน Robux นะทุกคนนะ <laughs> ถ้าโดนหักภาษีก็เหลือห้าร้อยล้าน Robux อ่ะ ห้าร้อยล้าน Robux ก็หนึ่งร้อยล้านบาทอ่ะ <laughs> ขายแค่อันเดียวนะหนึ่งร้อยล้านบาทน่าจะซื้อได้ทุกอย่างในโลกแล้วมั้งเนี่ยเจนเดลเนี่ยโอ้โหดังเกินเจนเดลแต่ว่าน่าจะน่าจะเข้า เงินตัวเองเนี่ยก็น่าจะสักกี่บาทอะสักสักยี่สิบล้านอะ <laughs> เพราะต้องแบ่งทีมงานนะครับให้เข้าตัวเองสักสิบล้านก็รวยแล้วนะครับแพ็คแพ็คเดียวเนี่ยแพ็คเดียวสิบล้านโอ้โหเจนเดลรวยไปไหนเนี่ยอยากทำเกมแบบเจนเดลบ้างเลยอ่าคนดูคนดูที่ดูอยู่ไปเล่นเกมผมได้ไหมแบบสิบล้านคนแบบเนี้ย <laughs> เหมือนเกมนี้ได้ไหมรวยรวยอ่ะคนทำเกมคือแบบรวยรวยละโหอ่ะทุกคนรวยมากอ่ะถ้าดังขึ้นมานี่คือรวยแบบ Roblox ล่มเลยอ่ะคิดดูโอ้โห อะไรเนี่ยเอาล่ะพวกเขาอาจจะกลับมานะเอาล่ะให้ฉัน run มาอีกรอบไหม run อะไรอ่ะ cutscene นะมามาอีกรอบก็ได้มาเดี๋ยวภาคใหม่ <laughs> ภาคใหม่เอาพังแล้วจริงนะเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยโลบูด บูดจริงเอามาอีกรอบอ่ะ เงอเออเออพวกนายเออไปนายระวังนะซอมบี้บุก โอ้ซอมบี้บุกแต่ไม่ต้องห่วงเจนเดลน่าจะมาเงอภาครอบสองแล้ววิ่งแล้วเหนื่อยเนี่ย อ้าวบินมารอบสองโอ้ยเสียค่าน้ำมันอีกกระสุนก็เสียไปสองนัดอะไรพวกผลไม้หยุดอยู่นี้เดี๋ยวนี้ด่วนเลยรู้ไหมว่ามันเสียตังค์เนี่ยเอาล่ะฉากเดิมๆภาพเดิมๆเบื่อแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่พวกแกรู้ไหมเนี่ยรู้ครับรู้แล้วสองรอบแล้วรู้ใช่ไหมรู้ครับ <laughs> รู้แล้วเออ โอ้โหนี่รู้ไหมไม้นี่ผมแกะสลักมาตั้งนานนี่พี่ทำงี้เลย อ่าพี่ขอโทษด้วยกันพี่ขอโทษอืมตุงตุง ตุงซาฮูหรือตุงซาฮูหรือเอาตุงจะกลับมาไหมน้องเบา ปล่อยผมออกไปผมโดนข้างมาสองรอบแล้วน้องโอ้ย ติดตามตอนต่อไป อย่ามีรอบสายก็พอ วันที่ยี่สิบห้านี้ ตอนเอ่อแปด พี เอ็ม ฮะ <laughs> แปดโมงเช้า <laughs> จะนอนตื่นทันไหมเนี่ยเอาล่ะผมจะตื่นให้ไหวแล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมบอสนี้เลือดมันเยอะขนาดนี้ทุกคนเกือบล้านแล้วเนี่ยโอเคนาทีสุดท้ายแล้วทุกคน ดูซิ ว่าจะมีอะไรเข้ามาโอ้ไหวครับบอสอันนี้เป็นขั้นสองแล้วทุกคนนะบอสมันมีขั้นแล้วนะทุกคนนะนี่ขั้นสองเลขสองแล้วนี่ครับอ่าเดี๋ยวค่อยดูกันต่อต่อไป <laughs> ต่อต่อไปคืออะไรเอาละตีสองแล้วง่วงนอนแล้วมาอัปเดตนะครับอีกนาทีหนึ่งดูซิจะมีอะไรเข้ามานะครับโอเคฉันจะ spawn อะไรสักอย่างหนึ่งนะตอนนี้เลยหกเจ็ด upside down แจ๋ว บอกคำเดียวว่าแจ๋ว แจ๋วจัดแจ๋วจัดโยนเลยโยนเลยโยนเลย damage ไม่มีคูณสองทุกคนโอ้ damage แค่สองแสนแต่ก็ไหวจิวไม่ใช่เลือดพันละ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะทำไมมีสองตัวล่ะ rainbow ครับตัวนี้โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมชก สามตัวเลยเหรอ โอ้เกือบไม่ไหวทุกคนเกือบไม่ทัน โอ้โห ใส่ไปใส่ไปผมว่านี่ตัวแจกของเจนเดล <laughs> ตัวแจกเจนเดลทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โหอันนี้ก็แสนกว่าครับฟอร์เซนตัวนี้ frozen เลยเหรอโอ้โหติด frozen ติด rainbow โอ้ rainbow อยู่นี้เลยแสนเจ็ดนี่ครับตัวสูงสุดคือหกแสนตัวที่แบบ <laughs> ต้องแบบเลือดเลือดสิบล้านล้านล้านนะทุกคนนะใครจะไหวก็ไม่รู้นะพี่แกให้ใครเล่นไม่รู้ อัปเดตมาแล้วนี่อ้าวโอ้โทษทีเผลอปลาเพลินไปหน่อยอัปเดตมาแล้วอัปเดตอะไรมาบ้างครับอย่างแรกเลยเราไปดูที่ seed ก่อนเฮ้ยอีเวนต์ข้างหลังนั้นอาจจะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปจริงด้วยครับทุกคน การ์ดฟรีจะหาได้อีกไหมเนี่ย อืมการ์ดเรายังไม่ถึงไหนเลย เนี่ยครับต้องเติมอีกไหมเนี่ย โอเคตรงนี้เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมพืชตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนพืชตรงนี้เหมือนเดิมนะครับโอ้โตมาติโอโอเคพืชเหมือนเดิมขายเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมสต็อกเอ่อ some seed โอ้เมื่อกี้ seed นี่มาเขาไม่แจกทั้งหมดแล้วเหรอเออเสียดายจังผมจะได้กด Robux รัวๆเนี่ยเออเสียดายมากเลยทุกคน โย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 เฮ้ยหรือหรือหรือว่าจะแจกหมดเลยมาเลยมาเลยมาเลยผมจะได้แบบรีรี restock นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคหวานเจี๊ยบลองดูนะทุกคนนะมันจะกลับมาไหมนะทุกคน bug ยัง <laughs> ยังใช้ได้เหมือนเดิมเออยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกคน bug โอ้โหมันไม่ใช่ bug มันเป็น trick อะเสีย Robux นะครับเราซื้อได้รัวๆนะทุกคนนะขออีกอันหนึ่งอะ King Lemon เนี่ยผมจะซื้อรัวๆเลยครับเซิร์ฟเวอร์คูณสองเอามีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยโอเคไม่ซื้อเพิ่มแล้วกันผมพอดีว่าสวนผมเต็มแล้วตอนนี้ได้แบบไหมทุกคน คือเต็มแล้วนะหาแค่ใหญ่อะตอนนี้ โอ้นี่ไง โอ้นี่อะไรเนี่ย admin chest ก็คือมีภารกิจครับ เปิดการ์ดห้าอัน อ่าซื้อ seed ยี่ห้าซื้อเกียร์ห้าสิบ เล่นห้าชั่วโมง เปิด card pack โอ้ W Gender W admin นะครับ <laughs> พิมพ์ให้ตัวเองด้วยอ่าเปิด card pack เจ็ด เปิด card pack สิบห้า ก็จะทำภารกิจทั้งหมดนะครับหกอันก็จะเปิดเจ้า admin chest ได้ทุกคน ซึ่ง admin chest ได้อะไรบ้างไม่รู้นะครับ เป็น question อยู่นะ ทุกคนเดี๋ยวห้าชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นสักคืนหนึ่งนะ เดี๋ยวผมหลับก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ซื้อซีซื้อนู่นซื้อนี่นะ น่าจะตื่นขึ้นมาน่าจะหวานเจี๊ยบเลย เปิดให้ดูได้นะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะครับ อ่า อันนี้เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยทำแต่ก่อนดีครับ โอ้เดี๋ยวนะ convert plant to X P เหรอ plant to X P เฮ้ย อะไรอ่ะ เอา plant มาสักอันนึงสิ อันนี้ อันนี้โอ้ยอันนี้แพงไป อันนี้ก็เทพไปหน่อย อ๋อ เราสามารถใส่ได้รัวๆครับทุกคน Mister Carrot แล้วกันนะ Mister Carrot อีกตัวหนึ่งอะ Mister Carrot อีกตัวหนึ่งอะแล้วก็ Mister Carrot อีกตัวหนึ่งอะ อ่าใช้ Mister Carrot เยอะนิดนึง นะฮะ remaining นะครับห้านาที โอ้แล้วจะได้อะไรมาทุกคน แล้ว card pack ผมไม่สามารถ auto farm แล้วได้แล้วเหรอทุกคน card pack ผม auto farm ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปิดด้วย Robux เท่านั้น โอ้ซวยแล้วไง อัปเดตก่อนไม่ได้ฟาร์มโธ่ เออนึกว่า อืมไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มจริงเหรอ นี่ฟาร์มเดี๋ยวนะฟาร์ม card pack ไม่ได้จริงดิ โอ้ต้องเปิดด้วย Robux เท่านั้นนะทุกคนนะทำอะไรได้พี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ย อะไรอะ Brainrot invasion โอ้ เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Brainrot บุกเมือง battle ได้เลย Brainrot บุกเมือง แล้ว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 นี่คืออะไรอ่ะอ๋อได้ของโอ้ นี่ไง ผมเตรียมสวน damage เพื่อสิ่งนี้ มันจะมี Brainrot นะครับ invasion ซึ่งคำว่า invasion เนี่ย invade นะครับ ก็คือการบุกเมือง โอเค <laughs> ซึ่งอ่ะ อีกสิบนาที อ่ะ ดูซิ คือถ้าเขาบุกเมืองเนี่ย เขาจะมาเลยไหมหรือว่าเราต้องคลิกตรงนี้ไม่รู้ทุกคนอาจจะต้องคลิกนะ เพื่อเขามาบุก เอ เอฟ เค ฟาร์มการ์ดได้แน่นอนเลยโห ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ บุกเมืองปุ๊บ ขอมีการ์ดฟรีๆนะทุกคนนะ จะได้หวานเจี๊ยบหน่อย โอเค อีกสิบนาทีอู้ตื่นเต้นมาก อ่ะ รอต่อ มีสองที่ให้รอแล้ว อ๋อ เป็น story ครับทุกคน อืม เข้าใจแล้ว อนาคตที่ผมมั่นใจเลยนะ <laughs> ว่า ว่า ต้องต่อสู้กันแน่นอนอ่ะ เจนเดลนะครับ ต้อง เอ่อ ต้องพาผมไปสู้ พี วี พี กับคนอื่นอ่ะ สวนคนอื่นแน่นอนทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องเก็บการ์ดแล้วอ่ะ เดี๋ยวถ้าตรงไหนมีฟาร์มเก็บการ์ดเนี่ยผมเก็บทั้งสัปดาห์เลยวันนี้ สัปดาห์นี้นะเล่นเกมเนี้ยติดเกมนี้อย่างเดียวเลยดีกว่านะครับ จะได้การ์ดแบบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มา แล้วก็เพิ่ม damage มานะครับให้ตันนะ โอเคโอเค อ่ารอต่อไปนะครับ จะได้เทพๆหน่อย โอ้สัปดาห์ที่แล้วพลาดไปนะ เล่นหลายเกมเกิน ตอนนี้ต้องกลับมาเล่นเกมเดียวละ โอเค อีกนาทีกว่าๆตรงนี้ไปรอครับอุ้ยเพื่อมีปูด้วย เอาปูมาสั่งเวยกันเลยหรือไงไม่ไม่ต้องเอาใช้พืชสิ เรียบร้อยจบ ไง ในขวดมา โอ้ยอะไรเนี่ย ขวด เอ็กซ์ พี อ่ะ ให้อะไรอ่ะ ให้ห้าขวดเลย Big Big เอ็กซ์ พี Battle เอาละ New Biome นะครับ is unlock after story ยี่สิบห้า ฮะ <laughs> ก็คือ biome ใหม่เหรอ after อ๋อ นี่คือด่านหนึ่งเหรอทุกคน โอ้โห ยี่สิบห้า ด่านก็ สี่ ชั่วโมง ชั่วโมงละ สิบ นาที <laughs> สี่ ชั่วโมง สิบ นาทีครับ โอ้ ผมว่าต้องเปิด เอ เอฟ เค ครับ แล้ว เอ เอ็กซ์ พี นี่คืออะไร เอ เอ็กซ์ พี นี่คืออะไร เวลห้า เวลตันแล้วอ่ะ โอ้โห เพิ่มแค่นี้พี่อย่าให้เลยดีกว่าอ๋อแต่ว่าเราสามารถย่อยเจ้าตัวเล็กตัวน้อยได้นะ เออ แสดงว่าต้องซื้อเจ้าตัวเล็กเนี่ยเยอะๆนะครับนี่เจ้าตัวพวกนี้นะเยอะๆ อ่า อีก ห้า นาทีทุกคนด่านแรก โอ้โห Brainrot Invasion นะ incoming อ่า every อ๋อ จะมาทุกๆ สามสิบ นาทีหรอ แล้วใน stage stage ยี่สิบห้า นี่คืออะไรอ่ะ อ่า one you beach ยี่สิบห้า stage you unlock desert โอ้โห ก็คือมาปุ๊บ ให้เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะผ่าน ยี่สิบห้า ด่าน อ๋อ ถ้าสวนเราเก่งกว่า ยี่สิบห้า ด่านเนี่ย ก็จะ unlock desert ครับทุกคน โอ้คลิปหน้า เดี๋ยวเจอแน่นอน Robux นะครับ เดี๋ยวเปิดสักหน่อยนะ สัก สิบ แพ็คนะครับ โอ้ แสดงว่าสวนเราเนี่ย damage นะครับหนึ่ง up ตันเรียบร้อย อันนี้ยังเฉยๆ เนี่ยนี่ยังเฉยๆ มันใช้นี่นะ น่าจะไหวอยู่ น่าจะไหวอยู่นี่ Ascendant ด้วย Secret Brainrot เหรออ่าฮะ All Brainrot that spawn in desert อ่ะ tier สองโอเค ก็คือ desert เนี่ยจะ spawn brainrot นะครับเป็น Secret tier สอง tier สองนี่ก็จะเก่งกว่าเหมือนเจ้าบอสนะครับที่ผมบอกไปนะว่าบอส tier สองแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นอ่าโอเค โอเค อีกสี่นาทีทุกคนไป เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า end late จะเป็นไงนะครับ โอ้คลิปนี้ยาวๆไป โอเค เรา battle ครับครั้งแรก battle ครับ เนี่ย Brainrot Invasion incoming เอาละเตรียมตัวนะ brainrot ของฉัน เอาละ come for you เร็วเข้า โอ้ยอะไรเนี่ย โทษทีครับ พอดีว่าเป็นไข้เนี่ยยังไม่ค่อยสบายหัวเราะไม่ได้ โอ้โห the first story เนี่ย mission เนี่ยมันง่ายมากเลยนะ เอาล่ะ welcome นะ นี่คือ story mode อะ defeat story mode อ่ะโห ไวมากเลยพี่ โอ้โห ผมอ่านไม่ทันเอาเป็นว่านะ สรุปก็คือถ้าเราสู้ได้นะครับ นี่คือ story mode นะครับ นี่คือด่านแรก โอ้โห บัก noob บัก noob กลับไปนอนบ้านไหมง่ายขนาดเนี้ย <laughs> แล้วไงต่อ ไอ้เจ้าราชา noob โอ้โห victory oh my god easy จัดจัด stage สองมา อ้าว อันนี้ stage สองใช่ไหมเนี่ย ผมทำอะไรผิดอ่ะ เดี๋ยวผมทำอะไรผิดอ่ะ what ผมไม่เห็นทำอะไรผิดเลย เนี่ยเขาบอก continue เนี่ยทุกคน ไม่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 เห็น continue ได้เลยเมื่อกี้ อะไรเนี่ย งงไปหมดแล้ว โอ้อุตส่าห์เปิดขวด damage อ่าโอเคใช่ครับผมผมนั่งรออยู่ ห้า นาทีกว่าๆไม่มีอะไรเลยครับ ตอนนี้ bug หรือว่าอะไรแล้วแต่นะที่เจนเดอร์แบบน่าจะไม่ได้ทำทำไม่เสร็จนะอ่าโอเค ผมไปนอนก่อนนะ ทุกคนตีสองกว่าแล้วทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวตัดคลิปก่อนตัดคลิปอีกสักสองสามชั่วโมงนะครับนอนตอนหกโมงเช้า see you ผมรักทุกคนมาก เอาไว้เจอใหม่คลิปได้ครับ